สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมครับตามปกติผมก็เข้าออกกับบ้านหลังนี้ตำหนักแห่งนี้ประจำอยู่แล้วนะครับคืออาจารย์เนตแอร์นะครับที่กระผมนับถือแล้วก็มีคนหลายคนหลายท่านที่นับถือกันอยู่แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ
นะครับอาจารย์คนนี้ที่จะมาคุยเนี่ยจะคุยเรื่องราวของจิตและวิญญาณ
ครับผม
เห็นอาจารย์ออกรายการหลายรายการเยอะนะฮะรายการเยอะว่า
ครับ ครับ
เรื่องของ สะกดวิญญาณเรื่องวิญญาณต่างๆนี่นะครับ
ครับ ได้มีพอมีความรู้อยู่ครับ
จะให้แนะนำคนที่ผู้รู้เขาสงสัยกันอยู่
ครับผมสนใจครับไวๆด้วยครับนะฮะจิตวิญญาณ ของอาจารย์เนนแอร์นะฮะจะออกสู่ท่านผู้ชมครับนะฮะ ท่านผู้ใหญ่ที่ใจดีนะฮะใครจะสนับสนุนก็ยินดีครับ เรื่องราวต่างๆที่ท่านที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าจิตวิญญาณมีจริงหรือไม่คอยติดตามครับ
วิญญาณเนี่ยมีหลายประเภทไหมครับอาจารย์อาจารย์
มีหลายประเภทครับมีวิญจิตวิญญาณเนี่ยสัพพเวสีก็มีจิตวิญญาณผีปีศาจราชทูตมีหมดครับผีตายโหงตายหาตายท้องกลมกุมารทองหรือว่ากระดูกผีจิตวิญญาณมีทุกหย่อมย่าครับผีครับ
ทุกที่ไหมฮะ
ทุกที่ครับ
อย่างที่ไฟไหม้อย่างที่ต่างๆหรือบ้านร้างหรือที่เขาฆ่ากันตายก็มีวิญญาณ
ครับผมบ้านล้างครับผมมีครับแต่มีพวกแม่ตะคุงตะเคียนทองเสาตกน้ำมันเป็นไปได้หมดครับ
อย่างอาจารย์เนี่ย
บ้านเก่าแก่บ้านโบราณ
เขาว่าอาจารย์เนี่ยสื่อวิญญาณได้คุยกันรู้เรื่องภาษาชาวบ้านเขาบอก
ได้ครับได้พอมีความรู้อยู่ครับ
ความรู้เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องราวเวทมนต์ต่างๆเนี่ยอาจารย์จะพาเราไปดูสถานที่ต่างๆนะครับว่าตรงไหนที่มีวิญญาณยังตกทุกข์ได้ยากเขาเรียกอย่างนั้นเปล่าไม่ทราบนะหรือเขาลำบากหรือไปผุดไปเกิดไม่ได้
ครับผม ครับผม
ไม่เกี่ยวอย่างนั้นเขาเรียกไงฮะอาจารย์เนี่ย
ครับ วิญญาณล่อนเล่พเนจร หรือทำให้คนอื่นเขาเกิดความวิบัติไปหลอกหลอนเขา หรือวิญญาณเนี่ยหาความทุกข์แบบว่ามีความทุกข์ญาติพี่น้องไม่ทำบุญกุศลไปให้ เขาให้ไปขุดไปเกิดมันก็ล่อนเล่พเนจรไปเรื่อยๆครับหรือว่าวิญญาณยังไม่ถึงเวลาที่เขาไปผุดไปเกิดบางทีมันวิญญาณจิตวิญญาณมีเวรมีกรรมอยู่บางทีอายุไม่ถึง50หรือว่า อายุ60หรือ70อายุยังไม่ถึงอายุไขมาตายซะก่อน จิตวิญญาณก็ล่อนเล่พเนจรอยู่ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกอย่างนี้
ครับผม
ไอ้วิญญาณที่เขาเรียกว่าสัมภเวสีอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
สัพพเวสีก็ใช่วิญญาณ
แล้วถ้าวิญญาณเราเปรียบเทียบอาจารย์ถามแล้วก็ต้องถามเลยว่า
ครับ
วิญญาณที่เขา อยู่เป็นที่เป็นทางที่เป็นภูมิที่ดีเนี่ยโดยมากเขาอยู่ตั้งต้นเขานับกันตรงไหนฮะ
ครับอยู่ที่การกระทำของคนที่ตายไปได้ทำบุญมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเอง ครับบางทีเขาสะกดถ้าจิตวิญญาณไว้ หรือว่าทำเกี่ยวกับด้านเนี่ยสะกดโดนสะกดไว้ไปปลดปล่อยแท้จิตทวิญญาณครับทำได้ครับ
โอ้ครับนี่นะคนที่วิญญาณต่างๆวิญญาณสัมภเวสีวิญญาณภูมิที่ดีภพที่ดีต่างๆก็จะได้รู้ด้วยงานนี้
ครับผมครับผมเขาจะได้ไปผุดไปเกิด
อันไหนที่ยังไม่ผุดเกิดเราก็ทำบุญให้เขา
แผ่เมตตาจิตทำบุญกุศลให้ไปให้เขาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
นะครับท่านผู้ชมครับถ้าอาจารย์ออกพื้นที่นะแล้วไปทุกที่ทุกฝีก้าวอย่างเงี้ยที่มีวิญญาณสัมภเวสีหรือวิญญาณต่างๆเนี่ยท่านจะไปปลดทุกข์ให้คนเหล่านี้ด้วยหรือวิญญาณเหล่านี้ด้วย นะท่านผู้ชมว่าดีไหมครับก็ถือว่าเป็นบุญที่วิญญาณเหล่านี้ถ้าอาจารย์ท่านไปโปรดนะท่านก็ไปแผ่เมตตาให้ท่านเหล่านั้นก็จะพ้นทุกข์พ้นโศกหรืออาจจะไปผุดไปเกิดในภูมิที่ดี
บางทีจิตวิญญาณไปขัดบ้านหรือว่าทำให้เกิดความวิบัติเกิดความเดือดร้อน ช่วยเหลือได้ครับ
แล้วอย่างตามสมมุติว่าตามบ้านคนเนี่ยเขาไปซื้อบ้านหรือเขาไปอยู่แล้วเดือดร้อนอย่างเนี้ย
ใช่บางที ใช่บางทีเขาโดนตายโหงบางทีโดนเข้าโดนของโดนบาดแตกแสลกขาดบางทีมีศัตรูหมู่มารโดนกระดูกผี109วัด109ป่าช้าด้วยการกระทำมนต์ดำไสยศาสตร์เราแก้ไขได้ครับ
ใช่นะฮะ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่บ้านของท่านมีปัญหาหรืออยู่แล้วเดือดร้อนหรือมีวิญญาณเดินผ่านไปเคาะประตูเดินไปเดินมาก็แล้วแต่นะติดต่ออาจารย์เดนแอร์ได้นะครับหรือติดต่อทางทีมงานเราได้นะก็เชิญได้
บางทีมันทำธุรกิจการงานมันล้มเหลวที่ดีไม่ได้ที่ได้ไม่ดี มีอุปสรรคมีปัญหาในการงานการเงินบุตรบริวารนำทุกข์มาให้เจ้าที่เจ้าทางมันอาจที่เราต้องการแรงเจ้าที่บ้านแรง ที่อยู่อาศัยแรงแก้ไขได้ครับ
ครับ
บางทีเคยเห็นเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันตกเป็นข่าวว่าไฟลุกไหม้ขึ้นเองเดี๋ยวก็ดับตรงนี้ไปไหม้ตรงนั้นไปนี่มันเนี่ยนะครับนะมีครับมีครับ
มีเยอะนะครับตอนนี้มีเยอะตรงนี้ไม่ตรงนี้เรามาถึงเคสตรงนี้อาจารย์นี่คือหมายความว่าอะไรฮะ
ครับผม ได้ทำได้แก้ไขได้
มันเกี่ยวกับอะไรครับตรงนี้อธิบายย่อๆนิดนึง
มันเป็นผีเป็นไสยศาสตร์นะฮะ สิ่งเร้นลับ
มีจริงใช่ไหม
มีจริงครับ บางทีมีไฟลุกไหม้ตรงนั้นไหม้ตรงนี้อยู่เรื่อย ครับ
ครับท่านผู้ชมจะได้ความรู้นะครับใครที่เหตุการณ์ตรงนี้
ครับแก้ไขได้ครับ
ครับก็ได้ทุกอย่างที่ในภูมิภพที่ถึงเราอยู่คนละภูมิคนละภพกันก็ช่างนะอาจารย์เนาะแต่ถ้าเรามีวิชาเราบทเรียนมาเนี่ยเราจะรู้ใช่ไหมอาจารย์นะ
ครับผม ครับผมรู้ครับรู้
อาจารย์นี่เดี๋ยวถามอีกนิดหนึ่งฮะถามลึกเข้าไปนิดหนึ่งอย่างเราเจอวิญญาณอย่างเนี้ยเจอวิญญาณในที่แห่งหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่ามีวิญญาณเนี่ยอาจารย์เดินไปปั๊บเนี่ยมองเห็นไหม
รู้ครับ
สัมผัสได้รู้เลย
สัมผัสได้สัมผัสได้
แล้วรู้ไหมครับว่าเขาต้องการอะไร
รู้สิครับ สื่อจิตและวิญญาณรู้ว่าเขาต้องการอะไรต้องการปลดปล่อยวิญญาณหรือจะจองเวรจองกรรมหรืออะไรแบบหลายๆอย่าง
อืมแต่ปัจจุบันเนี่ยคนเราน่ะถึงอาจารย์มีวิชาก็จริงนะครับแต่คนเราน่ะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะมองผีไม่เห็น
ครับผม ครับผม
ตอนเนี้ยผมมีเครื่องทีโมสแกนเครื่องสแกน้นะอาจารย์
โอ ได้ครับได้ครับ
จะรู้เลยบ้านหลังเนี้ยมีเขาบอกเลยมีคนตาย3 คนก็จะมีร่างมีคนตายอยู่3 คนอย่างเงี้ย
ครับผม
เราจะทราบเหตุผลแล้วก็ให้อาจารย์อธิบาย
ครับผมได้ได้ครับ
ต่างๆว่าเอ้ยเขาต้องการไปผุดประเกิดเขาต้องการอะไร
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
อาจารย์จะสัมผัสได้
สื่อ จิตวิญญาณได้ครับ
อืมครับเป็นดีครับเป็นดีของท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับท่านอาจารย์จะไปได้ไขปัญหาต่างๆนะเรื่องวิญญาณต่างๆครับอาจารย์เนตแอร์จะช่วยไขปัญหาแล้วได้รู้ตรงไหนไม่ดีตรงไหนดีจะแก้ยังไงติดต่อท่านได้นะครับหรือติดต่อทีมงานเราครับ
ครับผม ครับ อืม ครับผม ติดต่อรายการนี้ได้เลยครับรายการคนแก้ของหรือว่ารายการแก้จิตวิญญาณของเนนแอร์จอมขมังเวทครับ
ครับ เรื่องราวต่างๆของวิญญาณให้เราได้ฟังแล้วคนที่อยู่ทางบ้านได้ดูได้ฟังแล้วนะครับใครที่เกิดปัญหาต่างๆอย่าลืมครับติดต่อทีมงานเราแล้วเราก็จะไปดูภาพต่างๆหรือสถานที่ต่างๆฮะโดยผมที่จะตีเพชรตลายพันธ์จะพาไปแล้วก็ทีมงานแล้วก็อาจารย์จะบ่งบอกชี้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อน
ครับขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยครับ นะฮะเยอะๆครับครับกดติดตามด้วยครับต่อไปครับ
นะ เราจะได้รู้ อาจารย์นี่เดี๋ยวถามนิดนึงฮะมัน เจอวิญญาณเนี่ยเรามีคาถากันพวกนี้มีไหม
มีครับมีครับมี
มีฮะ
ครับ วิชาปลดปล่อยจิตวิญญาณวิชาสะกดผี วิชาขับผีถอดถอนของล้างอาถรรพ์มีหมดครับ
อืมครับ
แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัญหา ทุกสิ่งอย่างปัญหาทุกอย่างก็มีทางแก้ครับแต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ แก้ไขได้ครับ บางทีเส้นผมบังภูเขา บางทีจะได้ก็ไม่ได้จะดีก็ไม่ดีมีแต่อุปสรรคมีปัญหาพอมีเงินปุ๊บมีเรื่องเข้ามาปั๊บมันต้องมีอุปสรรคมีปัญหาไปทันทีเลยครับ นะฮะ แก้ไขได้
เวรกรรมการแก้กรรมต่างๆที่โบราณต่างๆนะอาจารย์รับแก้อยู่นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับติดต่อทางนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นให้นะครับมีซับไตเติลขึ้นให้นะครับติดต่ออาจารย์เดชแอร์ได้นะครับยังเหมือนเดิมนะครับเขาเป็นจอมขมังเวทของประเทศไทยเคยขนานนามกันเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะในสมัยก่อนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม ครับ ครับ ก็ยินดีจิตวิญญาณนะฮะจับมา วันนี้มีรายการทีเพชร มาเยี่ยมเยียน จิตวิญญาณ ครับสวัสดีครับ สวัสดีอีกเครื่องหนึ่งครับนะสวัสดีครับเครื่องนี้ก็สวัสดีด้วยครับนะฮะเนนแอร์มาแล้วครับ ใครจะมาสักเสกเลขยันก็มาผ้าแดงมีมะนาวมีธูปมีเทียนมีเงินเหรียญบาทมันมาหมายความว่าไงบางทีมันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสะเดาะเคราะห์ดังมากกับโลกโซเชียลครับนะฮะไปทำแบบนี้มีมะนาวนี่ก็เรียกว่าทางเหนือเขาเรียกว่าเป็นการผ่าจ้านทำให้คนเลิกล้างจากกันไป นะฮะอีกซีกหนึ่งทิ้งแม่น้ำอีกซีกหนึ่งไว้ข้างบนครับนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาเยอะครับเข้ามาดูเยอะๆเลยครับ ยินดีครับ นะฮะทั้งสองเครื่องสามเครื่องเลยครับ ใครจะมาสักเสกเลขยันก็มาสักเสกเลขยันลงหน้าทองสักสาลิกาลิ้นทองผัวหนีเมียหนีผัวโยกเมียแยกผัวแตกเมียจากพ่อตาไล่เมียยายตีก็ต้องมาหาเน็ตแอร์ครับมา เนี่ยให้ช่วยเหลือก็ยินดีครับ อยู่ที่ไหนอยู่ที่หมู่บ้านปิเจริญโครงการ3บ้านเลขที่ 310/474 ซอย 2A ครับยินดีครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูเยอะครับ มาแล้วครับไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วหลายวันแล้ว ร่วมเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วครับ มาเลยครับจะสอบถามเรื่องอะไรก็ยินดีครับจะมาบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ก็ยินดีครับหรือจะโทรศัพท์มาคุยก็ได้ครับเจดีเพชร มาเยี่ยมเยียน จะมาทำเกี่ยวกับด้านไอ้จิตวิญญาณนะฮะจะนะกดไลค์กดแชร์เลยครับว่าหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ จำได้ครับ เอาละก็ตังมีสีพึ่งครับนะฮะสีพึ่งมหาเสน่ห์หนุมานหลวงพ่อดิ่งสิงห์หลวงพ่อเดิมแป้งเจิมท่านมหาสมชายด้านภายก็ต้องเรียนแอร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะถ้าสนใจก็มาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์สีพึ่งผมนี่นะหูด้วยหัวกะโหลกสามหัวถ้าทำตอนนี้ติดคุกครับทำตอนนั้นตนบวชอยู่ครับมงคลเครื่องรางของขลังได้ครับใครอยากดูดวงชะตา add ไลน์ครับอย่าดูให้ละเอียดเลยครับ
เก้าวิญญาณนะครับ
นะยินดีครับนะกดไลค์กดแชร์ก่อน